มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณกับเลขรถยางแตกนะคะยางแตก แล่นรถ ล้อรถแล่นออกล้อหนึ่งนะคะปู่บอกว่ารถคันนี้นะคะถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เลขทะเบียนรถออกตลอดนะคะ และเลขมันก็ตรงกันกับเลขสูตรนะคะ ปู่เราจะเน้นแค่2คู่นะคะเลขตรงกันนะคะเน้นแค่2คู่จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ ระหว่างนนทิยากับปู่เสือนะคะ ปู่บอกว่าแนวทางของเพิ่นนนทิยาบ่ได้เอามาลงเขามา3งวดแล้วนะคะงวดนี้จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปซบน้ำกันเลยค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
โอ้ติดต่อบ่ค่อยได้จักเทื่อ
<laughs> ขอตัวหลายๆเด้อค่ะปู่มื้อเช้าปู่โทรมาหนูกำลังลงคลิปอยู่ค่ะก็เลยบ่สามารถตั้งกล้องได้
มันเข้าได้ 3-4 งวดมาเข้าตรงๆตรงๆเลยได้
บ่ค่ะโอ้เสียดายค่ะปู่
บ่แห้งแล้วมาเอาทุกงวดมันก็เข้า วัง 63ก็เข้าตรงๆวัง36ก็เข้าตรงๆวัง85มันก็ตรงๆ
ค่ะ ค่ะ เขาตรงๆมาจากงวดแล้วค่ะปู่
3งวดติดกันแล้ว
3งวดติดแล้ว
วังหวดก้อนวัง 36ได้ เลข3ตัวโตตั้งหากอีก
3งวดซ้อน
อ้าวหวดนี้ ให้สองหางกันละ
เขา 3งวดซ้อน
มันโค้งสุดท้ายละ
แม่นค่ะปู่ที่จริงเลขมันจะออกวันที่1มื้อนี้เปลี่ยนแปลงงวดนี้ออกวันที่2
เลขสูตรมันได้50ครับ มันนั่นได้950เลขสูตรนะ
950
ครับ965
กับ965
สองหางนั่นแหละ
อันนี้เลขสูตร
เลขสูตรแต่มันถือกับเลขรถน้ำได้โยม
เลขสูตร
เลขล่าง ตัดออก50เด้อ50กับ65
50กับ65
เอา96น้ำแน่
96
ตามหางเท่านั้นแหละ
ซื้อบนล่างแม่นบ่ค่ะปู่เลขสูตร
บนล่างเลขปูบนล่างแต่เลขรถปูเด้อมันเนี่ยเลขปูไปธรรมกายรถมาปูไปเป็นบัญชีเลขรถปูมันระเบิดไหม รถคันนี้ระเบิดย่ำใดไม่ออกย่ำนั่นเลย
อ๋อเลขรถ
ระเบิดหม้อน้ำพร้อมระเบิดยางพร้อมยางแล่นออกจากล้อแล้วเองคันเบิดขังใต้ไหม
โอ้ บ่มีผู้ใดเป็นหยังบ่ค่ะปู่
เลขมันอ่ะ 8 2865มาถือกับเลขสูตรน้ำนะ2865
2865 2865 ถ้าตัดนี่ตัดแบบใดค่ะปู่
ตัดแต่6 5ซะแล้วก็8 6คนถือ
ตัด86 86กับ65
เป็นบนล่างเลยเด้อเลยแต่ตะมามัก6 5เนี่ยแห้งตะมาซื้อมาไว้หลายแล้ว6 5
อ๋อ
ตะมาซื้อเมื่อวานไปตลาดซื้อเลขทูปกับเลขรถนี่แหละเลขทูปมันก็47407เลขทูป
เลขธูป
ตะมาซื้อเมื่อวานได้10กว่าใบแล้ว07 47ซื้อเมื่อวานได้10กว่าใบ
เลขธูป407
407แล้วก็ ผมพอได้ซื้อหยังเมื่อวานซื้อแต่6 5ครับ07กับ47เท่านั้นเอง ยังละหาใบ เลขถูกจุดมือบวงสรวงของอันนี้นะ ของหมู่คนเซ็นพุ่มเลย พุ่มมือหมู่ก้อนหรือหมู่ว่านหมู่สามคำ เลขถูกกว่างามเลย
สรุปว่า
07
มีทั้งเลขสูตรมีทั้งเลขรถยางแตกมีทั้งเลขธูปแม่นบ่ค่ะปู่
แต่เลขสูตรกับเลขรถนั่นแต่มามักตัวเดียวกันมักตัวเดียวคือ6 5กับ50เท่านั้นนี่
บ่ค่ะ
สองหางน่ะฟันไปสองหางนั่นแหละบนล่างเลย
อืม ปั้น65กับ50เลขธูป047เลขรถยางแตก 286
บ่แม่น 047นะโยม
เอ่อ407
407
นนทิยาเว้าผิดค่ะ407เลขธูปเลขรถยางแตก2865เลขสูตร950 965 ตัดให้
ออกแน่นอนล่ะที่ออกคู่ไหนบ่ฮู้ฟันจังซี่บ่อยู่ดอก
ค่ะ
บ่ได้โทรไปฟันท่องให้พอแห้งอยู่ให้เราไปตั้งแต่เมื่อวันที่นี่
แต่ว่าปูเน้น50กับ65แม่นบ่ค่ะปู
เน้นสองหาง50กับ65 ที่เลขที่ก็ของซื้อหลายนะ
เพราะว่าเลข จัดหนักมีสองคู่แม่นบ่ค่ะปู
สองคู่
เลขรถกับเลขสูตรก็ตรงกันค่ะตรงกัน
ตรงกันแต่บอกเลข3ตัวมันบ่ตรงกันเท่านั้นเอง
ตรงกันที่65
แต่ก็ เลขสูตรเลขรถมัน865เนาะ2865
ค่ะ2865เลขสูตร965
แต่มาให้เลขเล่า ตาให้ห้าไป2-3 อาทิตย์บ่ค่อยรู้จักมือเลย
ค่ะ
บ่ขึ้นกับเขาเลย ยากบ่เลยเพิ่นมาเอาเนาะอาทิตย์หนึงแบบ3-4ทึกเทื่อรู้ว่า
ค่ะ
โทรหาโยมดูแต่บ่ติดต่อกันบ่ได้รับสายจักเทื่อ
แม่นค่ะ เวลาปู่โทรนนทิยาถ่ายคลิปอยู่ก็บ่ได้โทรกลับ เว
หมดแล้วมาจมอยู่โอ้ยเลขเขาตรงๆมาสามหวดแล้วบ่ได้
ลาว่างบ่ตรงกัน ค่ะ ค่ะกราบขอบคุณปู่หลาย
เอาเท่านั้นล่ะโยม
ๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้
สาธุสาธุ
FC โชคดีกับแนวทางของปู่นะคะ
ผู้ใดเขาเบิ่งเขาก็ฮู้หรอกเลยผู้เสือเพราะเขาเบิ่งหลายนั่นแหละได้บอก
ค่ะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
คนเบิ่งหลาย FC หลายอยู่ดอกคนโทรมาหาหลายอยู่ FC ว่าแต่เลข เล่าเขาหรือคนโทรมาหมู่ละ10กว่าคนโอ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าวเจริญพรโยมให้ร่ำให้รวย
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่เสือนะคะ เพิ่นก็ให้เลขสูตรแล้วก็เลขฝันนะคะ ก็บ่แม่นเลขฝันนะคะ เลขธูปกับเลขรถยางแตกเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องฝันนะคะรถยางแตก ล้อหลุดนะคะรถคันนี้ปู่บอกว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เลขทะเบียนมักจะออกนะคะก็ตรงกันกับเลขสูตร ปู่บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่เพิ่นเน้นอยู่50กับ65นะคะ ถ้า FC ว่าเลขหลายตัวก็เอาเฉพาะตัวเน้นเด้อค่ะ เลขสูตรเพิ่นมี950 965นะคะ ปู่ให้นนทิยาตัด50กับ65อีกตัวหนึ่งคือ96นะคะ สำหรับ เลข รถยางแตกนะคะรถยางแตกหรือยางแล่นออกอีกล้อหนึ่งนะคะ ทะเบียนรถเต็มๆ2865นะคะ ปู่ให้ตัด86กับ65ตัดแค่2คู่สำหรับเลขธูปเป็น407นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีส่ำนี้ปู่บอกว่าเน้นจริงๆคือ50กับ65นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ปู่แล้วบอกว่าเขามา3งวดซ้อนงวดนี้เฮาก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนนทิยาก็บ่รู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะหลุดนะคะเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของปู่เสือนะคะ